ครบรอบ หก ปีมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ อย่างแรกเลยคือวันนี้เราน่าจะได้กันไปแล้วเนาะใช่ไหมไอเพชรแจก หนึ่งร้อยห้าสิบหก เม็ดเนี่ยเนาะน่าจะได้กันไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เม็ดวันนี้ส่งตรงถึงมือทุกคนแล้วนะครับผม ก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของแคมเปญครบรอบ หก ปีของเกม Fate Grand Order นะครับ มันจะมี login ประจำวันได้ของรางวัลนะครับผมวันแรกอันนี้ก็ได้ไปแล้วนะก็คือเงิน สิบ เอ็ม นะครับแอปเปิลทองนะครับผมวันที่สองก็เป็น Friend Point นะครับผมวันที่สามก็การ์ดที่มีสิบใบ วันที่สี่กล่องเขียวหนึ่งร้อยกล่องวันที่ห้าวันที่หกเป็น โฟร์ อ่า โฟร์ Attack แล้วก็ โฟร์ เอช พี อย่างละสิบนะครับส่วนวันที่เจ็ดก็เป็นตั๋วสิบใบนั่นเองครับ แล้วก็ login ครบอีกห้าวันนะครับผม login ต่อเนื่องครบห้าวันนะก็จะได้นี่ครับวันแรก โฟร์ นะครับผม โฟร์ สี่ดาวครับ โฟร์ Attack หรือไม่ก็ เอช พี นะมีสองอย่างนะครับ <laughs> เนี่ยสองใบเอ้ยใบอย่างละใบนะวันละใบนะครับวันที่สามก็ได้จอกบอลวันที่สี่ได้กล่องทองนะครับวันที่ห้าได้จอกนะครับผม ส่วน part ที่สองอันนี้ก็เป็นในส่วนของตู้เอ่อเขาเรียกว่าตู้กาชาการันตีนะครับ ตู้กาชาการันตีก็อย่างที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับผมต้องเพชรเติมเท่านั้นในการเปิดกาชาในตู้นี้นะครับเพชรธรรมดาเปิดไม่ได้นะครับผมต่อไปก็เป็นในส่วนของอันนี้ครับแคมเปญใหม่เขาเรียกว่าระบบใหม่ก็คือ Daily Page Send Quest ก็คือใช้เพชรในการเติมนะเปิดกาชาได้วันละอะไรนะหนึ่งโลใช่ไหมหนึ่งเม็ดหนึ่งโลใช่ไหมครับไม่รู้จะมีทำไม <laughs> สุดท้ายแล้วแต่ว่าก็โอเคจะได้เสียเพชรเติมน้อยลงอะไรเงี้ยนะวันละหนึ่งเม็ดก็คือหนึ่งเม็ดที่เราจ่ายเงินไปมันก็เท่ากับว่าเราเปิดได้ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับมันเท่ากับว่าสามเม็ดนะนะอันเนี้ยนะครับเอ่อต่อไปอันที่สี่ก็คือจะเป็น Servant Coin System นะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกคือมันเป็นระบบใหม่ที่แบบว่าเอาไว้อัพ skill เพิ่มเติมของ Servant นะครับแล้วก็เอาไว้อัพ level up ให้มันเป็นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบได้นั่นเองครับผมไอ Servant Coin เนี่ยมันจะได้จากการที่เราได้ตัวซ้ำแล้วก็ได้จากการที่เราอัพบอลนั่นเองนะครับผมมันจะได้มาเรื่อยๆนะครับนี่ครับค่ากันได้ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย Servant อ่า Limited นะที่เป็น Limited นะห้าดาวได้เก้าสิบ coin นะครับสี่ดาวได้ห้าสิบ coin สามดาวได้สามสิบ coin นะครับแต่ว่า Servant สี่ดาวไม่ limit คือได้แค่สามสิบ coin นะครับสามได้สามดาวได้สิบห้า coin แล้วก็ได้จากการเพิ่ม bond ของ Servant ด้วยนะครับ bond level หนึ่งถึงเลเวลหกนะครับได้เลเวลละห้า bond level เจ็ดถึงเก้าได้เลเวลละสิบนะครับ bond level สิบถึงสิบห้าได้เลเวลละยี่สิบนั่นเองนะครับก็อย่างบอก coin พวกนี้มันเอาไว้ใช้อัพ skill เพิ่มเติมแล้วก็อัพเลเวลให้ไปเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบได้สำหรับ Servant นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ Servant Coin อันที่ห้าอันที่หกก็เป็นในส่วนของ ด่านฟาร์มเงินกับด่านฟาร์ม เอ็กซ์ พี นะครับ จะมีด่านใหม่ขึ้นมาก็คือด่าน หกสิบ เอ พี นะครับ ในด่านนั้นจะเป็นด่านฟาร์มเงินก็จะเป็นพอถึงด่านสุดท้ายมันจะมีบอส หนึ่งตัวนะครับผมพอเราชนะมันจะให้เงินเราเยอะมากนะครับ ส่วน ด่านฟาร์ม เอ็กซ์ พี ก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นการฟาร์ม เอ็กซ์ พี ห้า ดาวได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนอันที่หกนะครับ อันที่ห้าผ่านไปแล้วนะครับ ก็คือปรับ Daily Quest ใหม่นะครับ ส่วนที่หกก็จะเป็น Main Quest แล้วก็ Free Quest นะครับ ลดครึ่งหนึ่งนั่นเอง แล้วก็เขาจะปรับด้วยใช่ไหม เขาบอกว่า Main Quest แล้วก็ Free Quest เนี่ย จะมีโอกาส drop การ์ด เอ็กซ์ พี ได้ดีขึ้น แล้วก็ drop เงินได้ดีขึ้น แล้วก็เอ่อ rate drop ของไอเทมที่เราต้องการอัพมาอัพเป็นตัว servant อะไรเงี้ย ของโวอย่างเงี้ย มันจะเพิ่ม rate drop ด้วยนั่นเองครับ แต่ผมยังไม่ไปลองนะ เห็นว่าก็ยังส้นตีนเหมือนเดิมใช่ไหม ครับ <laughs> ส่วนอันที่แปด อันนี้ก็เป็นในส่วนของการเพิ่มนะ เพิ่ม storage เพิ่มคลังนะครับ ก็ command code ของเราก็จะเพิ่มจาก สามร้อย เป็น สามร้อยห้าสิบ อ่า ที่เก็บ servant ก็จะเป็น หกร้อย นะครับ ที่เก็บ ซี อี ก็จะเป็น หกร้อย ส่วนการเก็บเงินจาก เก้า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  ครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น สองพัน ล้านนั่นเองครับ ส่วนที่เก็บ อีกที่หนึ่งที่อยู่ในคลังเรานะครับ ก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็เป็นในส่วนของการแจกเพชรนะครับ การแจกเพชรเนี่ยนะครับผมที่หลายๆคนเมื่อวานบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ได้ตามนั้นเลยครับเนี่ยคือ คือคนที่จะได้รับเพชรแบบว่า ห้าร้อยกว่าเม็ดที่เมื่อวานบอกอะใช่ไหมในไลฟ์มาบอกอะ คือมันต้องไอ้นี่เว้ยมันต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะคือมึงต้องมี servant ทั้งหมดในเกม แล้วก็ทำทุกอย่างหมดไปแล้วอะแล้วก็ฟาร์มแม่งทุกอย่างหมดไปแล้ว มันถึงจะได้ครบห้าร้อยกว่าเม็ดอะนะครับแต่เมื่อวานผมก็ได้แค่สามสิบนะเพราะผมไอ้นี่ไปแล้วไง <laughs> ผมผมมันมันยังมีไม่ถึงไงคือเนี่ยอย่างเช่นบางอันเนี่ยใช่ไหมอย่างเช่นเราเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยเคลียร์ quest เสริมแกร่งใช่ไหมเคลียร์ quest เสริมแกร่งร้อยห้าสิบ quest ร้อยหกสิบ quest เนี่ยบางคนมันมีไม่ถึงไงนะครับมันก็ยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับมันก็ยังไม่ได้นะครับแต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดว่าเคลียร์ครบหมดทุกอย่างเลยมันจะได้นั่นแหละ อ่าห้าร้อยกว่าเม็ดนั่นเองครับตามที่เขาบอกมาเมื่อวานนะครับอ่าแล้วต่อไปก็อันนี้ก็เป็นเอ่อ daily quest daily mission ที่เราทำอ่าผ่านหนึ่ง quest ผ่านสอง quest ผ่านสาม quest เนี่ยจะได้กล่องเขียวเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบ กล่องนั่นเองนะครับ อย่างที่เก้าก็เป็นนี่ครับได้เพชรหนึ่งร้อยสามสิบแปด เม็ดนะครับอ่าสำหรับคนที่เคลียร์ interlude ผ่านไปแล้วนั่นเองนะครับผมคือให้เพชรย้อนหลังนั่นแหละครับประมาณนั้นนะ ผมเมื่อวานได้ ไป เก้าสิบ กว่าเม็ดส่วน ไอ ดี หลักผมได้ หนึ่งร้อยสาม เม็ดครับ อ่าคืออย่างที่บอกคือถ้าเกิดว่าเราจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆอ่ะคือเราต้องมี servant ทั้งหมดในเกมนะครับทำทุกอย่างแม่งทั้งหมดแล้วอ่ะมันถึงจะได้นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนอันที่สิบอันนี้ก็เป็น เอ พี ลดครึ่งหนึ่งในด่านฟาร์มการ์ด เอ็กซ์ พี ฟาร์มเงินอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ เอ่ออัพ servant เนี่ยได้ great แล้วก็ super success เนี่ยคูณสามนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้ก็มีในส่วนของแจก servant ห้าดาวตัวหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไปคือแจก servant ห้าดาวเราต้องจบบทฟรีกี่ก่อนถึงจะแลกได้นะครับ ถึงจะไปแลกได้ แล้วก็ เราจะแลกมันได้ที่จาก Da Vinci Shop แลกมาได้เลยครับ ไม่มีเงื่อนไขในการทำเป็นตัวถาวรนะ รอบนี้คือชอบตัวไหนเนี่ยจิ้มมาได้เลยครับ ห้าดาวที่แจกมี สามสิบสอง ตัวนะ อ่าแล้วก็มีในส่วนของ quest อ่าให้เราไปทดลองมูวิชนะครับผมทำมูวิชนะครับ พอเสร็จได้ได้ได้ตั๋วฟรีใบหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ต่อไปก็เป็นในส่วนของ servant ที่รับการเสริมแกร่งนะครับผม วันนี้วันที่สองก็มาแล้วนะครับ วันแรกก็จะเป็นในส่วนของ เซเบอร์ลิลลี่โมซาร์ใช่ไหม วันที่สองก็เป็นออซิเมนเดียสแล้วก็มาตาฮารินะครับ ส่วนวันที่สามวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นไรเดอร์สี่ดาวกับแอนซินสองดาวนะแอนซินสองดาวมันเหลือใครวะ มันจะมีใครอ่ะ มันมีแขนต้องสาบ ชาวเฮลี่ ชาวองลีซันซอนใช่ไหม Phantom of Opera ผมว่าแขนต้องสาบได้แน่เลยวะนอกนั้นไม่มีละ วันที่สี่ก็เป็น caster สี่ดาวนะครับ เฮเลนามาเฮเลนาเฮเลนาปรับปรับสามสีเนี่ยเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ไป หรือไม่ก็เสกเกตแจกเกตใช่ไหม แจกเกตเป็นเป็นเอ่อจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ หรือไม่ก็ ห้าสิบ ไป โอ้โหเกินไปนะสี่ดาวเกินไป หรือจะเป็นหรือจะเป็นกิลกิลเมแคสเตอร์วะ จะเป็นการเสกเกตโฮกุให้เพื่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ป่ะวะ เออ ส่วนแลนเซอร์สองดาวแลนเซอร์สองดาวนี่มันมีใครอ่ะ มันมีเบงเคกับเลโอไนดัสใช่ไหม มีแค่สองตัวเองอ่ะ แม่งไอ้นี่ไม่ยากเลยเนี่ย ผมว่าเลโอไนดัสได้ปรับว่ะ ผมว่าเลโอไนดัสได้ปรับว่ะ วันที่สี่เนี่ย ส่วนวันที่ห้าจะเป็น Berserker ห้าดาวแล้วครับ Berserker ห้าดาว แล้วก็แลนเซอร์สามดาวครับแลนเซอร์สามดาวไม่ต้องเป็นคูลิน prototype บ้างแล้วใช่ไหมแลนเซอร์สามดาว ส่วน Berserker ห้าดาวนี่ผมว่าน่าจะเป็นวลาดอีกสักรอบหนึ่งไป <laughs> เออ Berserker ห้าดาวนี่ จะปรับใครอะตอนนี้อะคุณแม่เหรอ เฮ้ยคูฮูลินไง ปรับคูฮูลิน alter ไป จบจบไป skill หนึ่งจะได้ไม่ปัญญาอ่อน อ๋อกาลิตอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเออกาลิตก็มีบทนะ มันก็น่าจะได้เหมือนกันนี่หว่าเนาะกาลิตเนี่ย เออ เออ น่าสนใจน่าสนใจ ส่วนวันที่หกก็จะเป็นปรับอ่าอเวนเจอร์ห้าดาว แล้วก็ caster สามดาวนะครับ caster สามดาวนี่ไอ้นี่ปะวะ พาราเซซัสปะวะ ส่วนอเวนเจอร์ห้าดาวนี่เราไปดูได้ครับว่ามีใครบ้างนะมีโจนอัลเตอร์ดันเต้นะครับสเปอิท่าไทระนะครับ แล้วก็จอมันนบุ คุณเฟิร์สบอกว่าจะเป็นไทระใช่ไหม แต่ผมว่าปรับสเปอิท่าป่ะ <laughs> ปรับอะไรวะ <laughs> จะปรับอะไรวะ เออ จะปรับอะไรได้วะ <laughs> แต่ไทระปรับมาก็คงจะเป็นปรับให้ให้ให้มันเล่นง่ายขึ้นมั้งถ้าเกิดว่าปรับไทระนะ ส่วนอื่นๆก็โจนอัลเตอร์กับดันเต้ ดันเต้มันดีอยู่แล้วอะดันเต้มันสมดุลแล้ว ส่วนโจนอัลเตอร์ ก็ดีแล้วก็ดีอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้ว เออ ก็คงจะเป็นไทยละ หรือ หรือว่าจะซ้ำไอ้นี่วะ ซ้ำจอมานุบุวะ ถ้าซ้ำจอมานุบุนี่คือลูกรักเลยนะ พูดถึงอะนะส่วนวันสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของแลนเซอร์ห้าดาว แล้วก็ไรเดอร์ห้าดาวนะครับ แลนเซอร์ห้าดาวนี่โห น่าปรับใครวะ น่าปรับใครอะ แลนเซอร์ห้าดาวมันใครมันใครมันยังไม่ดีปะซากาฮะก็ปรับไปแล้ว พ่อหนุ่มขาวปรับอีกสักรอบไหมล่ะบรูนฮิลก็ปรับไปแล้วกันนะก็ เออกันนะวะ กันนะ skill สามชาร์จเกตโฮกุขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะวะ คุณผู้ชมครับ ชัดเลย ผมว่าใช่วะผมใช่ ผมว่ากันนะวะ <laughs> ส่วนไรเดอร์ห้าดาวนี่ เดี๋ยวปรับใครอะปรับไอ้นี่ไปแล้วนะออสซี่เมนเดียสไปแล้วไรเดอร์ห้าดาวอิสคันดาก็ปรับไปแล้วนะเควสโซโคอาคิลิสอาคิลิสป่ะวะอาคิลิสเป็นไปได้ไหมเพราะว่าอาคิลิสมันก็มีบทในเนื้อเรื่องเอ้ยในในอีเวนต์ว่ายน้ำเนี่ยใช่ไหมเฮ้ยปรับอาคิลิสป่ะวะเอ้ยแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมไอ้ skill ที่สามเนี่ย skill ที่สามที่มันเสริมมา skill แรกกับ skill สองมันเหมือนกันใช่ไหมเพิ่ม extra extra attack ให้ดีขึ้นนะครับเนี่ยก็พวกพวกชาร์จเกจ gen down damage อะไรให้มันดีขึ้นใช่ไหม skill ที่สองก็ได้เกรดเริ่มต้นมาเหมือนกันใช่ไหมแต่ skill ที่สามนี่บางทีผมก็งงว่าแบบแล้วมันจะเอาไรเดอร์ไปตี archer ทำไมวะหรือแบบว่ามันจะเป็นนี่วะธาตุรองปะวะมันคือระบบระบบธาตุรองของไอ้นี่แน่เลยเนี่ยเอาคริสตาแน่เลยเนี่ยโอ้โหว่าแล้วกูว่าแล้วเฟดกูว่าแล้วเฟดแม่งก๊อปเอาคริสตาชัดๆกูว่าแล้ว <laughs> มันคือระบบธาตุรองนี่เองต่อไปก็ Da Vinci Workshop ก็น่าจะแลกกันไปแล้วเนาะของประจำอีเวนต์ประจำแคมเปญนี้เนาะก็จะมีของอย่างการ์ด เอ็ก พี เพิ่มมานะครับ ตั๋วฟรีสิบใบเพิ่มมานะครับโฟ โฟ เอ่อ สามดาวทั้ง เอช พี ทั้ง Attack เพิ่มมาอะไรเงี้ยนะให้เราแลกนะตู้กล่องทองก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอัปเดตเกมอัปเดตสั้นๆก็คือเซอร์เอ่อ servant ที่ได้รับเอ่อการปรับ full screen ในมือถือนะ เพราะว่าโฮกุโฮกุของ servant บางบางตัวมันไม่เต็มหน้าจอใช่ไหมในมือถืออ่ะเขาก็ปรับมาให้มันเต็มหน้าจอนะครับเออแต่รอบนี้นี่ผมผมสงสัยอย่างหนึ่งครับทำไมมันไม่มีปรับแอนิเมชันของ servant ตัวเก่าๆวะปกติพวกครบรอบปีอย่างเงี้ยคือมันจะชอบปรับแอนิเมชันของ servant มาเนาะแต่ปีนี้ไม่มีวะผมมันแบบเอ๊ะมันขาดอะไรไปบางอย่างเออมันขาดนี่นี่เองนะครับเนาะโอเคแล้วก็ตู้กาชาประจำแคมเปญนี้ก็คือโคยันสกายานะครับผมโคยันสกายาออฟไลท์ชื่อนี่แล้วก็จะ rate up ขึ้นมาตามวันนะครับเนี่ยก็วันที่สี่วันนี้ปะวันนี้สี่ทุ่มปะวันนี้สี่ทุ่มก็จะ rate up ขึ้นมาพร้อมกับดีออสคูรีวันที่ห้าก็จะเป็นอ่านโปเลียนวันที่หกก็จะเป็นไคนิสวันที่เจ็ดก็จะเป็นอ่าอันนี้ชื่ออะไรวะคุณผู้ชมครับยูโรป้าเออวันที่แปดก็จะเป็นอนาตาเซียนะครับ วันที่เก้าเป็นอาจารย์หลี่วันที่สิบเป็นเชียงวี่วันที่สิบเอ็ดเป็น ซิโตไนวันที่สิบสองเป็นจินาโกะนะครับ อย่างต่อไปก็เป็นตู้การันตีนะครับตู้การันตีที่ผมอธิบายไปแล้วเนาะก็ เป็นต้องตู้การันตีนี่คือมันจะการันตีห้าดาวแล้วก็สี่ดาวใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะรอบนี้มาอะไรนะ การันตีสี่ดาวห้าดาวใช่ไหมครับอย่างน้อยหนึ่งตัวใช่ไหม ในตู้การันตีนี้นะครับแต่ว่าต้องใช้เพชร เติมเท่านั้นในการเปิดกาชาตู้การันตีนั่นเองนะครับมีตู้อะไรบ้างนะครับผมตู้แรกมันจะมันจะแยกเป็นตามปีนะ ตู้แรกก็นี่ครับ โหผมพูดนี่น่าจะยาวอ่ะผมว่าดูเอาแล้วกัน <laughs> เออโห อ๋อสี่ดาวพวกนี้ก็มีสิทธิ์หลุดออกมาได้ใช่ไหมอ๋อตามปีนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าผมเปิดตู้มุรามาสะ servant สี่ดาวมันจะเป็นใครอ่ะ อ๋อ เป็นพวกนี้นี่เองเฮ้ยอยากได้ฮิมิโกะโอเคตู้การันตีนี่ อ่าแล้วแต่ครับคนที่เปิดกาชาก็ตัดสินใจเลยครับว่าตู้การันตีนี่เราชอบตู้ไหนก็เปิดตู้นั้นไปเลยครับก็ผมก็หวังว่า จะได้ servant ตัวต้องการกันนะครับเติมประมาณกี่บาทครับประมาณห้าร้อยครับผมประมาณห้าร้อยกว่าบาทอ่ะแคมเปญครบรอบหกปีก็ประมาณนี้นะครับผม